เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับเป็นพญาครุฑหลวงปู่หมุนบ้านจานนะครับ กล่องเขาเขียนไว้นะ เปิดดูเนื้อสักนิดหนึ่งโอ้โห ลายสวยนะสวยงามพริ้วนะดูดีมีสกุลดูดีมีสง่าดูดีมีราศีนะพญาครุฑองค์นี้ นะครับเอาไว้เพื่ออะไรนะผู้ชมที่เขาเล่นพญาครุฑกันแล้วก็ห้อย นะได้ชนะ คดีความต่างๆชนะเรื่องราวที่สิ่งไม่ดีอัปมงคลต่างๆที่ใช้พญาครุฑเนี่ยเพราะท่านเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์มีปีกด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มงคลนะครับมงคล แห่งชีวิตทีเดียวนะครับแล้วก็ได้หลวงปู่หมุนเสกเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดเป็นเครื่องรางของขลัง แห่งปีก็ว่าได้นะแล้วก็สวยด้วยความเข้มขลังเต็มที่